สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับมาฝากกันนะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับก็จะเป็นชุดที่สองนะครับที่จะลงให้ดูนะครับ งวดนี้ก็อาจจะไม่ลงเยอะนะครับอาจจะลง หลักละ สามชุดนะครับก็น่าจะพอนะครับ ก็จะเป็นหลักละหกสูตรนะครับส่วนหลักร้อยนี่ อาจจะลงชุดเดียวนะครับหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยอาจจะลง สักหลักละสามชุดก็หกสูตรนะครับก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดเราคำนวณมาหรือไม่นะครับในงวดนี้ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับสองสูตรสถิติเทียบชนจากงวดที่ออก แปดหกเจ็ดนะครับ ก็จะชนกันอยู่สองตัวนะครับงวดแรก ชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขแปดนะครับหลักหน่วยบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด งวดต่อมานี่ชนกันเจ็ดกับหกนะครับกับผลรางวัลที่ออกหกศูนย์หกนะครับเลขหกเข้ามา ชนกัน สองหนึ่งสี่นะครับกับรางวัลที่ออกหกหกสอง ตัวที่เข้ามาคือเลขสอง ชนกันสี่สองห้ากับรางวัลที่ออกหกหกห้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขห้า ชนกันสามสองห้ากับรางวัลที่ออกเก้าหกสอง เลขสองเข้ามา ชนกันหนึ่งกับสี่นะครับกับรางวัลที่ออกศูนย์สี่สี่ เลขสี่เข้ามา ชนกันหนึ่งเก้าสองกับรางวัลที่ออกสองสองหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเข้ามา เรามาดูสูตรนะครับสูตรที่หนึ่ง งวดแรกนะครับเจ็ดบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์นะครับได้เจ็ด ตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือหก หกลบหนึ่งอีกนะครับเหลือห้า ห้าบวกสามนะครับได้แปดนะครับสี่ตัวนะครับสูตรนี้ เจ็ด หก ห้า แปดกับผลรางวัลที่ออก แปด หก เจ็ดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด บวกกันแล้วนะครับเจ็ด หก ห้า แปดกับผลรางวัลที่ออกหกศูนย์หกนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหก สาม สอง หนึ่ง สี่นะครับกับผลรางวัลที่ออกหก หก สอง เลขสองเข้ามา สาม สี่ สอง ห้าตัวที่สี่ สาม สอง ห้า กับผลรางวัลที่ออกหก หก ห้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขห้า บวกกันแล้วนะครับสี่ สาม สอง ห้า กับผลรางวัลที่ออกหก เก้า สอง เก้า หก สอง เลขสองนะครับเข้ามา สาม สอง หนึ่ง สี่นะครับออกศูนย์ สี่ สี่ เลขสี่เข้ามา หนึ่ง ศูนย์ เก้า สองกับผลรางวัลที่ออกสอง สอง หนึ่งนะครับเลขหนึ่งเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ ปัจจุบันนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับของงวดนี้ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดอีกเป็นยี่สิบสี่นะครับได้เลขสี่ ตัวแรกลบนะครับลบหนึ่งเหลือสาม สามลบหนึ่งเหลือสอง สองตัวนี้บวกสามนะครับ สองบวกสามเป็นห้า สี่ สาม สอง ห้า หนึ่ง ธันวาคมนะครับหกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้งวดแรกที่ลงนะครับที่เราจะมาลุ้นกัน ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักพันนะครับตัวแรก มาบวกด้วยหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้งแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง เรามาดูสูตรที่สองนะครับ ที่จะเอามาเทียบชน สูตรนี้ เข้ามาก่อนสองงวดนะครับย้อนกลับไปที่อีกสองงวดนะครับสูตรนี้ แต่ลงที่ทำเป็นตัวอย่างก็จากสูตรแรกนะครับจากงวดที่ออกแปดหกเจ็ดนะครับคร่าวๆนะครับสี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด บวกศูนย์ก็เป็นแปดนะครับ เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ห้าตัวแปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ กับผลรางวัลที่ออกแปดหกเจ็ดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด บวกกันแล้วนะครับสี่เจ็ดศูนย์สามหกนะครับกับรางวัลที่ออก หกศูนย์หก บวกกันแล้วได้สิบสอง สองห้าแปดหนึ่งสี่นะครับกับผลรางวัลที่ออกหกหกสองนะครับเลขสองเข้ามา สองห้าแปดหนึ่งสี่นะครับกับผลรางวัลที่ออกหกหกห้า ตัวที่เข้ามาคือเลขห้า สามหกเก้าสองห้ากับผลรางวัลที่ออกเก้าหกสองนะครับ หลักหน่วยนะครับเลขสองเข้ามา แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับกับผลรางวัลที่ออกศูนย์สี่สี่ ตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ ของงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งบวกสี่ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้าเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับเก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง กับผลรางวัลที่ออกสอง สอง หนึ่งนะครับ เลขหนึ่งเข้ามา อันนี้เป็นสถิตินะครับเป็นอดีตที่ผ่านมานะครับ งวดนี้งวดแรกนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับ ของงวดนี้ บวกกันแล้วได้เลขห้านะครับ เพิ่มไปทีละสามแต้ม ก็จะเป็นแปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้าตัวนะครับสูตรนี้ หนึ่งธันวาคมหกเจ็ด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง แล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สอง ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตรนะครับ ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลขสี่ เลขสามไม่มีเลขสองไม่มีนะครับมีเลขห้า ชนกันอยู่สองตัวนะครับ ชนกันที่เลขสี่นะครับ แล้วก็เลขห้า หนึ่งธันวาคม หกเจ็ด จะมีมาหรือไม่นะครับสี่กับห้านะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบนะครับก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ สถิติก็ตามนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ